ประหยัดนะคะตอนนี้นักเรียนศึกษาความรู้จากสไลด์เลยค่ะขอสไลด์ด้วยค่ะ ค่ะหัวข้อการออกแบบและเทคโนโลยี ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับเทคโนโลยี การออกแบบและเทคโนโลยี ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับเทคโนโลยี ความหมายเทคโนโลยีนะคะไม่ต้องจดลูกไม่ต้องจดคำนี้เดี๋ยวเรามาดูต่อเลยนะคะความหมายของเทคโนโลยีนะคะที่กำลังเล่นอยู่คือเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะคอมพิวเตอร์สั่งเราได้ทุกอย่างใช่ไหมลูก ตอนนี้กำลังสั่งให้นักเรียนบันทึกความรู้ นะคะใช่ไหมลูก คุณครูสั่งผ่านเครื่องคอมพิวเตอร์ก็เป็นเทคโนโลยีนะคะเทคโนโลยีหมายถึงการนำความรู้ทักษะและทรัพยากร มาสร้างสิ่งของเครื่องใช้ ผลิตภัณฑ์ หรือวิธีการโดยผ่านกระบวนการเพื่อแก้ปัญหาสนองตอบความต้องการนะคะ เทคโนโลยีหมายถึง การนำความรู้ ทักษะ และทรัพยากร มาสร้างสิ่งของเครื่องใช้ ผลิตภัณฑ์ หรือวิธีการ โดยผ่านกระบวนการ เพื่อแก้ปัญหา สนองตอบความต้องการ ความต้องการของมนุษย์นั่นเองนะคะมนุษย์อยากได้อะไร อยากได้เครื่อง ที่อำนวยความสะดวกนะคะสมัยก่อนการซักผ้า นะคะ ต้องซักด้วยมือใช่ไหมลูก ซักด้วยมือใช้มือบิดนะคะตากผ้า รีดผ้า หลายหลายอย่างนะคะ มนุษย์เราจะเหนื่อยมาก ต่อมามนุษย์เราก็อยากจะได้เครื่องที่ผ่อนแรง เครื่องทุ่นแรงนะคะ ก็ ประดิษฐ์คิดค้นเครื่องซักผ้า ซักได้อบได้ เครื่องรีดผ้าก็มีแล้วใช่ไหมลูกนะคะ แต่เราก็ยังใช้เตารีดกันอยู่นะคะเตารีดก็มีการวิวัฒนาการให้เจริญก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆนะคะจากใช้ถ่านเป็นใช้ไฟฟ้าแล้วก็ใช้ไอน้ำนะคะจากรีดได้ จำนวนน้อยๆก็รีดได้มากขึ้น เดี๋ยวนี้ก็มีการคิดค้นเตารีดใหม่ รีดเสื้อผ้าที่อยู่ในหุ่นโชว์ได้ด้วยใช่ไหมคะ อำนวยความสะดวกขึ้นเรื่อยๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประดิษฐ์รถยนต์นะคะ จากรถยนต์เป็นรถจักรยานจักรยานเป็นจักรยานยนต์นะคะ จักรยานยนต์จะบรรทุกของก็เป็นรถซาเล้งรู้จักซาเล้งไหมลูก บรรทุกข้างพ่วงไปด้วยนะคะบรรทุกของใช่ไหมคะ มีการคิดค้นขึ้นมาอะไรที่ทำให้ สะดวกรวดเร็วขึ้นนะคะ รถยนต์ก็มีหลายลักษณะ ตามความต้องการรถบรรทุก4ล้อ6ล้อ10ล้อนะคะ เมื่อก่อนรถกระบะเป็นรถปิกอัพใช่ไหมลูกบรรทุกของเดี๋ยวนี้ก็บรรทุกของแล้วก็นั่งอย่างสบายๆก็มีการคิดค้นรูปแบบใหม่ๆขึ้นมาอย่างมาก มาดูตัวอย่างของเทคโนโลยีอีกนะคะ มาดูนะคะภาพแรกก่อนการแช่หัวปลีนักเรียนรู้จักหัวปลีไหมลูก
รู้จักค่ะ
หัวปลีตรงไหนคะส่วนไหนของกล้วย เวลากล้วยที่ออกเครือแล้วใช่ไหมลูกปลายสุดของเครือ
ปลายก็จะมีหัว
ที่มีหวีกล้วยนะคะติดกับเครือถ้าทั้งหมดเขาเรียกว่าเครือใช่ไหมลูกส่วนปลายสุดจะมีหัวปลีอยู่นะคะหัวปลีนั้น
แดง
สีแดงข้างในแกะไปก็จะเป็นสี ขาวนะคะทำอาหารก็ได้ทานกับผัดไทยก็อร่อยใช่ไหมลูกก็มีการคิดค้นนะคะหัวปลีเวลาเรา ผ่าเนี่ยหนูสังเกตดูสิลูกเวลาผ่าซีกหัวปลีออกมาเนี่ยหัวปลีเป็นสีอะไร วางทิ้งไว้อะ จะเป็นสีดำก็มีการคิดค้นขึ้นมาว่าการแช่หัวปลีที่ปอกแล้วในน้ำมะขามเปียกก็จะช่วยแก้ปัญหาหัวปลีที่มีสีดำคล้ำได้ เหมือนกับการลวกผัก ผักที่ลวกแล้วเนี่ย ถ้าไม่ทานเลยเดี๋ยวนั้นผักจะเป็นยังไงคะลูก สีของผักจะซีดใช่ไหมคะก็มีการคิดค้นทำอย่างไร ให้ผักเขียว หลังที่เราลวกแล้วผักยังเขียวอยู่ ทำไงลูก ทราบไหมคะ เคยเห็นคุณแม่ทำในครัวไหมลูกเขาทำไง
แช่น้ำ
เขานำไปแช่น้ำเย็น นะคะลวกเสร็จแล้ว ใหม่ๆนำไปแช่ในน้ำเย็นจัดหรือที่มีน้ำแข็งแช่ด้วย นะคะบางคนก็ใส่เกลือลงไปนิดหนึ่งนะคะทำให้ผักนั้นยังเขียวสดอยู่นะคะน่ารับประทาน เหมือนกับหัวปลีนะคะแช่ในน้ำมะขามเปียกมะขามเนี่ย มะขามเปียกมันจะมีรสเปรี้ยวนะคะความเปรี้ยวก็จะไปกัด นะคะสีดำๆแล้วก็ค่ะมะขามเปียกก็ไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์เราเราก็ทานได้อย่างสบายใจนะคะ ยาเป็นผลิตภัณฑ์ที่คิดค้นมาเพื่อใช้รักษาโรคและอาการบาดเจ็บต่างๆ ปวดหัวตัวร้อนปวดท้อง นะคะ แล้วก็ทานยา ต้องไปพบแพทย์ถ้าเป็นอาการเล็กๆน้อยๆก็มียาสามัญประจำบ้าน ไว้รับประทานใช่ไหมลูกแต่ถ้าเป็นมากๆจะรอซื้อยาทานเองก็ไม่ทุเลาลงต้องไปพบแพทย์ให้แพทย์สั่งแล้วก็จ่ายยานะคะ รีบรักษาอาการเราจะได้หายเร็วๆนะคะ ภาพสุดท้ายเป็นเรื่องของคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์เป็นสิ่งของเครื่องใช้ที่ช่วยเพิ่มความสามารถในการทำงานของมนุษย์อย่างมากจนเด็กๆบางคนนั้นติด Facebook นะคะ ถ้าเราเล่นมากเกินไป คอมพิวเตอร์บางครั้ง ก็ทำให้เราเสียการเรียน บางคนเรียนเก่ง โดยการใช้เครื่องคอมพิวเตอร์เพราะเข้าไปคิดค้น เปิดอินเทอร์เน็ตดูข้อมูลสิ่งที่จำเป็นในการเรียนหนังสือแต่บางคนเล่นแบบติดเกม Facebook ก็ติดเพื่อน ใช่ไหมคะ มีเพื่อนสมาชิกคนนี้น้อยไปคนนั้นคนนี้ต่อบางคนนั้นไม่ไปอันทำอะไรเลยนะคะ หรือเครื่องโทรศัพท์มือถือเดี๋ยวนี้เล่นได้หลายรูปแบบใช่ไหมลูกมีระบบต่างๆที่ทันสมัยนะคะบางคนก็ติด ทำอะไรไม่ได้ว่างก็ต้องหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมานะคะ เคยเห็นไหมลูกโดยเฉพาะช่วงอยู่วัยรุ่นจะต้องใช้โทรศัพท์มือถือทุกอย่างนะคะ มาดู วิวัฒนาการของเทคโนโลยี เทคโนโลยีประเภทอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้